จากคำถามความรักจำนวนมากมายค่ะ ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอด กลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจเต็มรูปแบบของพวกเราค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
สวัสดีค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะกลับมาเจอกันวันนี้
สวัสดีค่ะ ค่ะ
มันมีเรื่องหนึ่งพี่อ้อยที่รู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
ทุกคนต้องรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ควบคุมชีวิตของพวกเราอยู่
ใช่
นั่นคือคำว่าดวง
ถูกต้องค่ะ ต่อให้เราจะพยายามแค่ไหน ถ้าดวงมันไม่ใช่ มันก็จะไม่ใช่
อ่ะมีคนเชื่ออย่างนี้จริงๆค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ลองมาดูซิว่าดวงมาผูกพันอยู่กับเรื่องความรักยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
น้องเบลค่ะ หนูมีแฟนค่ะ แฟนกำลังมองหางานใหม่ แม่แฟนก็เลยพา คือไปให้ดูหมอนั่นแหละ ให้มาดูดวงให้ที่บ้านหน่อย เพราะแม่เขาอายุเยอะแล้ว อยากสบายใจว่าลูกจะได้ทำงานนี้ ทีนี้หมอดูเขาบอกว่าได้งานแน่นอน เดี๋ยวเขานั่งสมาธิให้แต่หมอดูดันทักขึ้นมาว่าจะเลิกกับแฟน
แม่
ซึ่งก็คือหนูภายในปีนี้ เพราะว่าพ่อแม่ฝ่ายหญิงเขาไม่ชอบ หมอดูยังบอกต่อว่าพ่อแม่ฝ่ายหญิงเป็นคนใหญ่คนโต ไม่อยากให้ลูกเขามาคบกับเธอ หนูเลยสงสัยว่าปกติหมอดูเขาทักกันขนาดนี้เลยเหรอคะ เออทักละเอียดมาก
อืม
โดยส่วนตัวจะเคยได้ยินแค่ว่าดวงไม่สมพงษ์กัน ไม่ใช่เนื้อคู่กัน อะไรทำนองนี้ เท่าที่แฟนเล่าให้หนูฟัง เหมือนหมอดูบอกว่า ไหนๆแล้วจะดูดวงเรื่องความรักให้ด้วยเลยละกัน อ่านี่แถมใช่ไหมคะ แล้วเขาถามแฟนหนูว่ามีแฟนไหม
อืม
แฟนทำงานอะไร แต่หนูก็ไม่รู้ว่าเรื่องพ่อแม่ของหนูเนี่ย ทางแม่แฟนได้ไปเล่าอะไรให้หมอดูฟังก่อนไหม ตามความคิดหนู เหมือนหมอดูเขาคงถามข้อมูลก่อน แล้วคิดไปเอง และพูดทักออกมาเลย ไม่รู้ว่าตามหลักการดูดวงแล้ว มันจะวิเคราะห์กันได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอคะ พอเขาเล่ามาให้หนูฟัง เราต่างนอยด้วยกันทั้งคู่ เพราะทางแม่เขาดูจะเชื่อหมอดูคนนี้มาก จนตัวหนูเริ่มไม่สบายใจ
อืม
อืม
ค่ะเอาจริงๆไม่ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ในในเรื่องของความหมอดูทุกวันนี้แต่ทุกวันนี้ในสังคมไทยวันนี้
อืม ค่ะ
เราก็พบเห็นนะพี่อ้อยเรื่องราวอะไรต่างๆนานามากมายในสังคมวันนี้ที่เกิดมาจากการที่แบบจริงไม่จริงหลอกไม่หลอกหรืออะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยแต่เคยเคยคุยค่ะกับผู้รู้บางท่านเขาเคยบอกกันว่าถ้าคนเป็นอาชีพหมอดูจริงๆ
ใช่ๆๆ ค่ะ อืม ค่ะ
คือทุกอาชีพจะมีจรรยาบรรณ
<chuckles>
เนาะเพราะฉะนั้นจรรยาบรรณของอาชีพหมอดูก็มีก็คือเขาจะไม่พูดอะไรที่จะก่อให้เกิดความเดือดร้อนใดๆเช่นเช่นโอ๊ยเธอจะต้องตายภายในสามวันเจ็ดวัน
ใช่ ค่ะ อืม
หรือเธอต้องเลิกกันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความแบบพินาศ
ค่ะ
หรือถ้าเกิดเขาจะมีการเอ่อบอกในเรื่องราวเหล่านี้เขาจะบอกวิธีแก้ซึ่งวิธีแก้ไม่ได้หมายความว่าไม่ไปเลิกกันเลยสิ
อืม ค่ะ
งั้นก็แบบยังไงก็ต้องตายแหละอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะให้ไปทำบุญหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยนะคะซึ่งทุกอย่างที่ที่บอกว่ามันเป็นปัญหาจะต้องสามารถบอกทางแอบทางแก้มาให้ได้ด้วย
ค่ะ
แต่ถ้าบอกทางแก้ไม่ได้ก็ไม่หมอดูก็ไม่ควรไป ใช่ป่ะคือคือถ้ามันถ้ามันเกิดก็อย่างหนึ่งนะแต่ถ้ามันไม่เกิดล่ะ
<chuckles> ใช่ใช่ ถูก ค่ะ
หมอดูจะรับผิดชอบไหมว่าเขาได้พังทลายชีวิตของใครไปบ้างเช่นไปทายว่าคนนี้ต้องตายภายในสามวัน
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดมันไม่จริงขึ้นมาแต่เขาแบบ จิตตกแบบ
อืม
แล้วไปตายจริงๆอย่างเงี้ยแล้วหมอดูก็บอกนี่ไงตรงตามที่ฉันอย่างเงี้ยเหรออะไรเงี้ยค่ะมันเป็นหลายสิ่งมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
ใดๆก็ตามค่ะน้องเบลมันเป็นความเชื่อเนาะ ซึ่งมันอยู่ที่จิตใจแหละถ้าเกิดคนบางพวกที่จิตใจอ่อนแอ และเชื่อง่ายก็จะเชื่อฟังไปแล้วก็เกิดอุปทานหมู่หรือเกิดอะไรใดๆขึ้นมาทีนี้มันก็คงอยู่ที่ครอบครัวของแฟนหนูแล้วแหละและที่สำคัญที่สุดคือตัวแฟนหนูด้วยนะคะ
ค่ะ นั่นสำคัญสุดเลย
สำคัญสุดเลย
ใช่
ถ้าหากว่าเรา ไม่รู้สิพี่ถ้าอะไรก็ตามยังไม่เกิดขึ้นพี่ว่าเราต้องไม่เชื่อไปก่อน
ค่ะ
และเราก็มีสิทธิ์ค่ะที่จะบอกว่าเดี๋ยวฉันจะทำให้ดูว่ามันไม่จริงตามนั้นน่ะ
อืมค่ะ
แต่หมายถึงว่าเบลกับแฟนต้องจับมือกันให้แน่นพอนะคะ ในการคุยกันว่าไม่รู้แหละหมอดูจะว่ายังไงดวงจะว่าไงไม่รู้
อืม
แต่ถ้าเรายังจับมือกันยังรักกัน
ค่ะ
และใช้ชีวิตไปด้วยกันให้มันดีงามวันหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเข้าใจค่ะว่าสิ่งที่หมอพูดมันไม่จริง
อืมคือวันนี้เราต้องยอมรับนะหมอดูคู่หมอเดานะในพื้นดวงเดียวกันดูหมอคนนี้ว่าอย่างหนึ่งดูหมออีกคนหนึ่งว่าอีกอย่างหนึ่ง
อืม
มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ
ค่ะ
ค่ะคราวนี้พี่ไม่แน่ใจจริงๆว่าความงมงายของบ้านเขาอะคือยังไง แต่ตัวหนูและแฟนเราต้องเปิดใจคุยกันเลยว่าเธอรู้ไหมว่าอันเนี้ยดูๆก็จะกลายเป็นโจทย์ซึ่งโจทย์ที่ว่าเนี้ยถ้าบังเอิญว่าอ๋อฐานะไม่เท่ากันยังหาทางแก้ได้นะแต่พอบอกว่าเฮ้ยเขาบอกเราจะต้องเลิกกันน่ะ แล้วแก้ยังไงเขาไม่ได้บอก
อืม
เอาละสิลอยเคว้งเลยอะค่ะ พี่เคยคุยกับคุณหมอช้างคุณหมอช้างเคยพูดว่าจริงๆแล้วพวกเรามีสามชะตาชะตาฟ้าชะตาดินชะตามนุษย์เออไม่รู้สิพี่ให้ฟังอันเนี้ยแล้วเข้าใจเลยอะ
รู้สึก make sense ที่สุดอะ
ถูกต้องชะตาฟ้าคืออะไรคะฟ้าลิขิต
แล้วเขาหารเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาเท่าๆกันด้วยนะ
ถูกใช่ค่ะคือหนึ่งเราเลือกเวลาเกิดไม่ได้ก็ฉันตกฟากตอนเนี้ยฉันก็อยากตกฟากอีกเวลาหนึ่งแหละจะได้เป็นมงคลต่อชีวิตนะคะชะตาฟ้า
ฉันก็อยากจะตกฟากเป็นคนรวย
จริงฉันอยาก
แต่เลือกไม่ได้
ฉันอยากเลือกฟากนั้นจะตาย
อ่า
อันต่อมาชะตาดินคือฮวงจุ้ย และเขายังเผื่อพื้นที่ของชะตามนุษย์นั่นแปลว่าถ้าบังเอิญว่าคุณอยู่ในฮวงจุ้ยไม่ดี ฟ้าก็ไม่ได้ลิขิตให้คุณได้รักกันแต่ชะตามนุษย์คือคนสองคนจับมือกันแน่นมากมีอะไรคุยกันมีอะไรฟังกันลุยด้วยกันไปทีมเดียวกันเขายังอนุโลมเลยว่าไม่แน่หรอกค่ะชะตาฟ้าชะตาดินอาจแพ้ชะตามนุษย์ก็ได้ วันนี้เราเห็นข่าวคราวเยอะแยะมากมายนี่ล่าสุดพี่อ้อยเห็นตำรวจเขาจะเอาเรื่องกับผู้วิเศษแล้วนะคะเดี๋ยวดูซิว่ามีผู้วิเศษคนไหนบ้างก่อนหน้านี้วิเศษมากชี้เป็นชี้ตายชี้อันนั้นชี้อันนี้วันนี้เราก็เห็นว่าหลายๆศาสตร์หลายๆสื่อก็เอาศาสตร์เหล่านั้นมากลายเป็นการหลอกลวง พี่ไม่ได้บอกหรอกนะว่าหมอดูคนนี้จะเป็นผู้วิเศษเหล่านั้นหรือเปล่าแต่อย่างน้อยเจอโจทย์ยากรักกันให้มากที่สุดแล้วน้องจะรอด คุยกับแฟน คุยกับตัวเอง จะไปนอยด้วยปากหมอดูเหรอน้อง เอาชนะดวงกันสักตั้งไหมล่ะ แต่ถ้าบังเอิญว่าข้างหน้าเลิกกันจริง ขอให้เลิกกันไม่ได้แปลว่าเป็นพื้นดวง แต่เลิกกันเพราะว่าทั้งสองคนเข้ากันไม่ได้จริงๆ คุยกันทีไรทะเลาะกันทุกที หรือแม้แต่ว่าคุณแม่เขามีผลต่ออิทธิพล มีอิทธิพลต่อใจของแฟนเหลือเกิน จนแฟนไม่มีความหนักแน่นมากพอ อันนี้พี่ไม่โทษดวงแล้วนะ พี่โทษว่าคุณสมบัติของคนรักกันน้อยไปหน่อย เราถึงเดินหน้าต่อไปไม่ได้
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นพี่นะพี่คิดง่ายๆค่ะ ถ้าหมอดูสามารถแม่นขนาดนั้นนะโอ้ป่านนี้เขาต้องดังมาก
ค่ะ <laughs>
เขาต้องแบบเดี๋ยวใช่แบบพี่อ้อยเขาทายใครก็ถูกไปหมดเลย
ใช่ใช่ใช่เข้าใจ
ป่านนี้เขาจะต้องแบบโด่งดังและเขาจะโอ้โหเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก
ค่ะ
แต่ถ้ายังเป็นหมอดูต๊อกต่อยนั่งดูคนไปวันๆด้วย
ใช่ อืม
รับเงินแค่พันสองพันเนี่ย พี่ไม่ถือว่า
ค่ะ
เขาจะสามารถมาบอกให้เราเป็นอะไรได้นะ
อ่า หรือถ้าเกิดเขาแม่นขนาดนั้นนะคะ พี่ใช้เขาดูดวงเมืองเลยค่ะ
อ่า
คือบ้านเราจะต้องแบบเอาทุกอย่างไปผูกไว้ที่เขาเลยค่ะ เราจะได้รู้สึกว่าทุกอย่างมันจะได้ดีขึ้นน่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้สติค่ะ สติสำคัญที่สุดค่ะ
น้องอิดค่ะ น้องอิดบอกว่า ผมมีแฟนคนหนึ่งคบกันมานานพอสมควร เราสองคนรักกันมากๆ อยู่ด้วยกันและมีความสุข แต่สุดท้ายก็ต้องเลิกกัน เพราะปัญหาที่มันแก้ไม่หายสักที ไม่ใช่นอกกายหรือนอกใจนะครับ แต่วัยเราต่างกัน ความคิดความต้องการ จุดมุ่งหมายในชีวิต มุมมองต่างๆ มันแตกต่างกันเยอะเกินไป ทำให้เราต้องมาทะเลาะกันด้วยเรื่องจุกจิกบ่อยๆ ทีนี้พอเลิกกันไป เขาก็ไปมีแฟนใหม่ คบกันได้ไม่นานเขาก็เลิกกันอีก ผมก็เลยไปดูดวง
<chuckles>
ถามเกี่ยวกับความรักไปว่า ผมจะมีโอกาสได้กลับไปคบกับแฟนเก่าคนนี้ไหม หมอดูบอกว่าถึงกลับมาคบกันก็คบกันไม่นานหรอก เพราะว่าไม่ได้เกิดมาคู่กัน
อืม
ถึงฝืนคบกันไปก็จะเจอเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิต ทั้งเจ็บตัวเจ็บใจ แม่ขู่ซะด้วย ผมอยากถามพี่ๆว่ามันเชื่อได้ไหมครับ
<chuckles>
ผมคิดอยู่นานมาก
<laughs>
ว่าผมอยากกลับไปคบกับเขา ถึงแม้ว่าสุดท้ายจะต้องเลิกกันไปตามที่หมอดูบอก มันจะเป็นการเสียเวลาไหม ผมควรไปต่อหรือเชื่อหมอดูดี
นี่ถ้าหนูมาฟังพี่อ้อยพี่ฉอดแล้วพี่ว่ามันเชื่อได้ไหมแปลว่าหนูเชื่อว่าพี่แม่นกว่าหมอดูของหนูนะ <laughs> เพราะว่านะไม่รู้คนที่หนูควรถามที่สุดคือแฟนเก่าค่ะเขาอยากกลับมาหรือเปล่า ตอนนี้น้องอยากกลับไปพี่รู้แต่น้องไปถามหมอดูก่อนว่ากลับไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะคนที่หนูไม่เคยถามเลยคือแฟนเก่าอ่ะเขาอยากมีหนูอยู่ในชีวิตหรือเปล่าอันนั้นน่ะแม่นกว่า คือไม่ว่าจะยังไงก็ตามทีค่ะคนสองคนรักกันมากแค่ไหนเดินออกจากชีวิตกันแล้วกลับมาเจอกันคบกันมีโอกาสทั้งรอดและไม่รอดค่ะแต่รอดและไม่รอดนั้นไม่ได้เป็นเรื่องดวงอย่างเดียวอะแต่มันเป็นเพราะว่าคนสองคนอะตกลงยังไงถ้าเกิดวันนี้น้องบอกว่าอยากกลับไปหาคนเก่าจังเลยแต่คนเก่าเขารู้สึกว่าไม่แล้วเพราะวันที่เขาเลิกกับน้องเพราะเขาไม่ได้รักมากพอขนาดนั้นและน้องคิดว่า มันจะเปลี่ยนเหรอ อันนี้ถามจริงๆ ใดๆก็ตาม ถ้าการจะกลับมาต้องเป็นความยินยอมพร้อมใจของทั้งสองฝ่าย เราเลือกเขาและเขาเลือกเรา ไม่ได้แปลว่าหมอดูบอกว่า และถ้าเกิดบังเอิญกลับมาและไปด้วยกันไม่ได้จริงๆ พี่ก็ยังไม่ได้เชื่อหมอดูเป๊ะๆนะ แต่มันแปลว่า เอ้ย ฉันได้พยายามแล้ว มันไม่ได้จริงๆแฮะ เพราะถ้ารักกันจริง ใครจะทิ้งให้น้องเป็นแฟนเก่าตั้งแต่ต้น ถ้ารู้สึกว่าเราคือคนสองคนที่พอเหมาะพอดีกัน เขาคงไม่ให้น้องเป็นแฟนเก่าละมั้ง อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะ พี่ไม่ได้ทำนาย แต่พี่แค่จะบอกว่าน้องลองคิดด้วยหลักการและเหตุผล วันนี้เขาเป็นแฟนเก่า และวันนี้เราก็เป็นแฟนเก่าเขา ถ้าจะกลับมาคบกัน ช่วยถามแฟนเก่า ควรถามและเชื่อเขามากกว่าหมอดูอีก
อืมค่ะเพราะเรื่องของคนสองคนค่ะหมอดูจะมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ตรงที่เขาได้ตังค์จากเราอะ
อืม ค่ะ ใช่ใช่
อย่างอื่นเขาไม่เกี่ยวเลยแต่ถ้าน้องบอกว่ามันจะเสียเวลาไหมครับถ้าเกิดจะกลับมาคืออย่างที่พี่อ้อยว่านะคะถ้าเกิดสมมุติว่าแฟนน้องก็อยากกลับ
ค่ะ ค่ะ
น้องก็อยากกลับความรักไม่มีคำว่าเสียเวลาหรอก
ใช่
เพราะมันก็คือการที่คนสองคนได้มาใช้เวลาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ซึ่งในเวลานั้นแน่นอนค่ะมันอาจจะมีทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งสารพัดอย่างและสุดท้ายแล้วต่อให้ไปด้วยกันไม่ได้ที่ผ่านมาก็ไม่ใช่เสียเวลา
ค่ะ
เราก็จะมีความสุขกับช่วงเวลาที่มีความสุขได้
ค่ะ
ในในในตลอดเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันและการเลิกลากันไปหรือต้องแยกจากกันทุกอย่างมันก็เป็นบทเรียนมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตมันไม่เห็นมีคำว่าเสียเวลาเลย
อืม
นะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะไม่ต้องไปถามหมอดูถามอีกคนหนึ่งเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับเราหรือเปล่า
ค่ะนะคะ
เอาใจช่วยแล้วกันนะคะ
นะน้องลิสค่ะ น้องลิสส่งมาบอกว่า ที่ผ่านมาหนูเจอแต่คนไม่ดี เจ้าชู้ คบซ้อน ทั้งๆที่บางคนดูเรียบร้อยมาก โอ้ มันคนละเรื่องกันนะคะลูก
อืม
คนที่ดูเรียบร้อยบางทีเห็นเงียบๆ ฟาดเรียบก็เยอะนะน้องแต่จับได้ตลอดค่ะ
<chuckles> ค่ะ
จนมาคบกับแฟนปัจจุบัน เขาอายุมากกว่าหนู หนู สามสิบสาม เขา สามสิบห้า เขาดีทุกอย่างเลยนะคะ แต่ทะเลาะกันบ่อยเพราะไม่เข้าใจกัน ตอนนี้วางแผนมีลูก แต่งงานกันแล้ว ที่อยากรู้คือ หมอดูบางคนบอกว่าดวงเราจะดีขึ้นหลังแต่งงาน อ่า คือน้องเนี่ยวางแผนจะแต่งงานและมีลูกด้วยกันนะ
อืม
แต่บางท่านบอกว่าไม่ควรแต่งงาน บางท่านก็บอกว่าจะมีรักซ้อน เห็นปะคะ นี่ดวงเดียวกันเลยนะ
<chuckles>
ดูหมอแต่ละหมอ
ทำนายได้หลายอย่างมาก
จริงนะคะ บางคนบอกว่า เอ้ย จะมีรักซ้อนนะ ไม่ก็ควรปิดเรื่องแฟนเป็นความลับ ตอนนี้ระแวงและสับสนไปหมดเลยค่ะ ถ้าดวงความรักไม่ดี พอจะมีทางแก้ไหมคะ
เดี๋ยวแสดงว่าไปหาหมอดูมาเยอะเลยนะเนี่ย
นี่น้องหามาตั้งกี่คนแล้วอะ
ค่ะแต่พี่ไม่แน่ใจน้องบอกว่าตอนเนี้ยวางแผนมีลูกและแต่งเอาวางแผนที่จะมีลูกและวางแผนที่จะแต่งงานด้วย
แต่แต่งงานใช่ค่ะ
ยังไม่ได้แต่งใช่ไหมคะเอาจริงๆนะคะลิสพี่จะบอกว่าถ้าเกิดหนูคิดว่าหนูเป็นคนจิตใจไม่มั่นคงพอ
อืม
หนูก็ไม่ควรไปหาหมอดูที่ไหนและหนูก็ควรจะเชื่อตัวเองและเชื่ออีกคนหนึ่งนะคะกลับไปเรื่องเดิมเหมือนที่พูดกับน้องคนตะกี้เลยว่าถ้าเกิดเราสองคนรักกัน
ค่ะ
เนาะก็อยู่ที่ว่าเรารักกันมากพออยากจะไปต่อหรือเปล่า
อืม
เราอยากจะแต่งงานกันไหม
ค่ะ
เราอยากจะมีลูกด้วยกันไหมชีวิตมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าแต่เราก็ทำในแค่ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดในทุกช่วงในทุก
อืม
step และในทุกๆวันเวลาของเราเท่านั้นเอง
ค่ะ
ส่วนในการที่มันจะเกิดขึ้นข้างหน้าแต่งงานแล้วดวงจะดีขึ้นหรือเปล่าถ้าดีขึ้นมันก็คือดี
อืม
ถ้ามันไม่ได้ดีขึ้นเราก็ต้องทำให้มันดีไงก็พยายามทำให้มันดี
ค่ะ
ใช่ไหมคะนี่คือการใช้ชีวิตแบบมนุษย์ปกติเนาะ
อืม
เราไม่สามารถเอาดวงมากำหนดทุกอย่างได้แหมน้องลิสขาถ้าเกิดทุกอย่างนะไปดูดวงได้หมดเนี่ยพี่ว่าป่านนี้ชีวิตคนเราจะง่ายกว่านี้เยอะมากเลยค่ะ
<chuckles> จริง
จะทำอะไรก็คิดอะไรก็แค่ไปหาหมอดูก็จบแล้ว
ๆ ค่ะ
ใช่ปะหรือบอกว่าไม่ควรแต่งงานบางคนก็บอกจะมีรักซ้อนบางคนบอกค่อยปิดเรื่องแฟนโอ้ยบอกมาสารพัดแต่ในที่สุดแล้วไม่เกี่ยวกับดวงค่ะความรักก็คือความรักเนาะเรื่องของคนสองคน
อืม ค่ะ อืม
ดวงดีดวงไม่ดีอย่างที่พี่อ้อยบอกตะกี้ถ้าเกิดจะเชื่อเรื่องดวงก็เชื่อไปเลยว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ของการเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลา
อืม
ที่สำคัญที่สุดคือคนสองคนรักกันมากพอรักกันจริงหรือเปล่าและสุดท้ายมันก็ไปเสี่ยงเอาข้างหน้าทั้งนั้นแหละ
ถูก ทุกคู่
ต่อให้หนูเชื่อหมอดูนะก็เสี่ยงอยู่ดีเพราะหนูก็ไม่รู้อยู่ดีว่าหมอดูมันจะดูจริงหรือเปล่า
คนไหนแม่นกว่า
เออจะแม่นแล้วหนูจะดูอาจจะเชื่อตามคนไหนล่ะถึงจะแม่นน่ะถูกไหมคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันไม่แน่นอนหมดเลยค่ะ
<chuckles> ค่ะ
แค่ใช้ชีวิตไปกับสิ่งที่ไม่แน่นอนด้วยกันทำทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าให้มันดีที่สุดแค่นั้นเอง
ค่ะ พี่ห่วงนิดนึง คนสองคนทะเลาะกันบ่อยๆ และน้องคิดว่างั้นแต่งงานเลยดีกว่า น้องไม่ได้แก้ปัญหาที่ปัญหาถูก
เดี๋ยวดวงจะดีขึ้น
เฮ้ย แต่งงานเลยดีกว่า แล้วพอแต่งงานเกิดมีปัญหาอีก มีลูกเลยดีกว่า หนูเชื่อไหมคะว่าหนูกำลังสร้างปัญหาใหม่ เพื่อที่จะเอามาทับถมปัญหาเก่า อันนึงถ้าสองคนทะเลาะกัน เราลองมานั่งวิเคราะห์กันสิว่าทะเลาะกันเพราะอะไร คนเห็นต่างเป็นปกติค่ะ ไม่มีคู่ไหนรักกันแล้วเห็นดีด้วยกันทุกเรื่อง พี่ยังยกตัวอย่างเสมอว่าหนูใช้มือคนละข้างจูงกันนะ มีมนุษย์คนไหนใช้มือข้างเดียวกันจูงกันมันเดินไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นความต่างคือเรื่องปกติ ทุกคู่ที่เห็นเขาไม่ทะเลาะกัน ไม่ได้แปลว่าเขาเห็นดีด้วยทุกเรื่องด้วยกันนะ เขาก็แค่อ่ะอ่ะอ่ะจนอันนี้เชื่อเธอก่อน เดี๋ยวครั้งต่อไปเชื่อทางฉันบ้าง มันคือการบริหารจัดการคนคู่หนึ่งก่อน ถ้าน้องเป็นแฟนกันยังทะเลาะกัน น้องมั่นใจได้ไงว่าแต่งงานจะไม่ทะเลาะ ไม่มีนะ การผ่านพิธี ความคาดหวังยิ่งเยอะขึ้น นี่เป็นสามีของฉันแล้วนะ นี่เป็นภรรยาของฉันแล้วนะ แล้วพอทั้งสองสามีทั้งสามีภรรยามีเรื่องปัญหากันอยู่ สักพักมีลูกมาร้องโอ้ยโอ้ยอีก
อืม
เดี๋ยวน้องยังไม่
หนักเข้าไปอีก
น้องยังไม่พร้อมมากพอทั้งสองคนน่ะ ความพร้อมที่ว่านี้ไม่ใช่เรื่องเงินด้วยนะคะ มันคือความพร้อมของการที่เราพร้อมจะเป็นครอบครัวอบอุ่นเพื่อรอให้ลูกมาเกิดหรือเปล่า อย่าคิดว่าลูกเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาการทะเลาะกันของพ่อแม่ ส่วนใหญ่จะทะเลาะกันหนักขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้เห็นไหม น้องไม่ได้แก้ปัญหาที่ปัญหา น้องเริ่มเอาหมอดูเข้ามาแจมในการตัดสินของเราสองคน และไม่ใช่หมอดูคนเดียว คนนั้นว่าอย่างนี้ คนนี้ว่าอย่างนั้น คนนั้นว่าอย่างโน้น หมอดูนะยังบอกเลยว่าอย่าดูเยอะนะครับ มันสับสน เพราะแต่ละคนมีศาสตร์เป็นของตัวเอง แต่ละคนมีวิถีของตัวเอง ไม่ต้องไปถึงหมอดูอะค่ะ หาหมอปกติเนี่ย โรคโรคหนึ่งวินิจฉัยบางคนยังวินิจฉัยต่างกันเลย เอ๊ะหรือว่าเป็นแบบนั้นพี่ไทรอยด์ป่ะเฮ้ยหรือว่าเป็นเพราะว่าภูมิคุ้มกันตกคือทุกคนก็ยังมีวิถีของตัวเองอยู่เลยจงใช้ชีวิตด้วยสติค่ะน้องคะดวงจะเป็นยังไงไม่สำคัญเท่าคนสองคนรักกันมากพอที่จะเดินหน้าต่อแม้ว่าเราจะมีความต่างหรือเปล่า
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่าหมอดูนะคะ ดูเสร็จรับตังค์เสร็จก็จบเรื่องของเขาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตข้างหน้าต่อไปเป็นของเราค่ะเพราะฉะนั้นเอาจริงๆหมอดูพูดอะไรก็ได้นะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ หมดหน้าที่
เพราะเดี๋ยวเขาได้ตังค์แล้วเขาก็ไปค่ะ
จริง ค่ะนะ
น้องไทม์ค่ะ น้องไทม์บอกว่าทำไมผมถึงไม่มีดวงเรื่องความรักเลย ตอนนี้อายุปาจะสี่สิบแล้ว จริงๆก็มีคนที่ผ่านเข้ามาเยอะนะครับ แต่ก็มีอันต้องพรากจากกัน อย่างล่าสุดเป็นน้องในออฟฟิศ คบกันมาได้หนึ่งปี เธอก็ต้องกลับไปทำงานที่บ้านเกิดด้วยความจำเป็น เราทนคบกันต่ออีกเป็นปี แล้วเขาก็ไปเจอคนที่ดูแลเขาได้ดีกว่าผม สุดท้ายก็ทิ้งผมไป ผมเสียใจหนักมาก เธอทิ้งผมไปแบบที่ผมรับไม่ได้และไม่เชื่อว่าเธอจะทำ ทำใจกว่าจะลืมตั้ง สองสาม ปี ส่วนอีกรายเคยจีบกันสมัยมหาวิทยาลัย แล้วมาเจอกันอีกครั้งตอนทำงาน เขาเป็นคนน่ารัก แถมเพิ่งเลิกกับแฟนมาอีก
อืม
ผมได้โอกาสก็เลยจีบเธอ อะไรๆก็ดูจะดี แต่สุดท้ายแฟนเก่าเขาก็มาคืนดี ผมก็แห้วในที่สุด แอบเศร้า เออไม่รู้ว่าเพราะเธอเลือกแฟนเก่า เมื่อก่อนผมเคยดูดวงเมื่อนานมาแล้ว หมอดูทำนายว่าไม่มีเนื้อคู่มาเกิด ไม่ต้องหวังเรื่องเนื้อคู่ โอ้หมอจะฟันธงอะไรขนาดนั้น
<chuckles>
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเชื่อ แต่ตอนนี้ชักไม่แน่ใจแล้วครับพี่ๆ อยากทราบว่าผมควรจะทำยังไงดี และถ้าผมเปลี่ยนตัวเอง ดวงชะตาผมจะเปลี่ยนได้ไหม
<chuckles>
อันนี้จริงๆประโยคสุดท้ายนี่ควรถามหมอดู
นะแต่ว่าเนี่ย
ไหนๆหมอดูก็ทายมาขนาดนี้แล้วเปลี่ยนได้ไหม
ค่ะ เออแต่ละคำถามเหมือนพี่อ้อยพี่ฉอดเป็นหมอดูด้วยนะคะถามอย่างนี้ก่อนคือเรื่องเดียวกันอยู่ที่น้องมองยังไงบางคนอาจจะมองโดยการเอาความทุกข์ของเมื่อวานมามารวมด้วยพี่ดูซี่ตอนนั้นก็เจอแบบนี้แฮวอีกเหมือนกันพี่ดูซี่คนก่อนหน้านี้ก็ทำผมเจ็บอีกเหมือนกันน้องคะแต่ละคนไม่เกี่ยวกันเลย เนาะแต่ถ้าน้องจะมองอีกมุมหนึ่งน้องไม่เห็นความเก่งของตัวเองเหรอคะเจอแห้วขนาดไหนทุกข์ทรมานใจแค่ไหนน้องยังรอดมาได้ทุกครั้งนะไทม์ เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกันหรอกค่ะคนเราเดินสะดุดหนึ่งครั้งแล้วจะบอกว่าตลอดชีวิตนี้เราจะไม่สะดุดอีก ก็เป็นไปไม่ได้บางคนสะดุดวันนี้วันที่สองตกบันไดอีกแล้วแล้วจะมาบอกว่าดวงแย่แน่เลยพี่เมื่อวานยังเดินสะดุดวันนี้ตกบันไดอีก จริงๆการคิดเหมาของเรานั่นแหละคือการกระซวกตัวเองโดยการลากทุกอย่างมาโยงกันและถามว่าโยงแบบนี้ ได้ผลดีต่อตัวเองไหม ที่สุดแล้วคิดทีละคนน้องรอดมาทีละคนอมตะแล้วค่ะน้องต่อไปเจอแบบนี้น้องสามารถล้มและลุกขึ้นได้คล้ายๆเดิมอยู่แล้วความรักเป็นเรื่องของความไม่แน่นอนค่ะใครจะไปรู้บางคนนะมีแฟนคนเดียวแต่งงานแล้วก็เป็นความรักที่ดีๆตลอดชีวิตบางคนอกหักมา ห้าหก ครั้งครั้งที่เจ็ดก็ยังอกหักอยู่เลยเพราะชีวิตเป็นเรื่องไม่แน่นอนค่ะอย่าเพิ่งไปรู้สึกว่าพี่ผมว่าดวงผมมันจะเปลี่ยนไหมอ่ะมีคนที่ดวงไม่ใช่คู่เยอะแยะมากมายอยู่กันได้ยาวๆบางคนบอกว่าเฮ้ยดวงเธอเนี่ยไม่มีเนื้อคู่นะ ก็เห็นแต่งงานแต่งแล้วก็แบบอ่ะแต่งแล้วเลิกก็เป็นไปได้ หรือแต่งแล้วเลิกปั๊บเจอคนใหม่อยู่กันได้ตลอดชีวิตก็มี บอกแล้วว่ามันเป็นแค่สิ่งที่เราจับต้องไม่ได้ แต่ถ้าน้องยึดมั่นกับเรื่องดวงนั้นมากขนาดนี้ น้องจะไม่มีวันใช้ชีวิตแบบตัวของตัวเองได้เลย เพราะน้องเชื่อแต่ดวง
ถ้ามองอีกมุมนึงสำหรับเหตุผลเนาะ คนที่น้องบอกว่าเขาเพิ่งเลิกกับแฟนเก่ามา แล้วน้องก็บอกอุ้ยได้โอกาสเลยเข้าไปสวมเลย
อืม
คนที่เพิ่งเลิกกับแฟนนะคะ
ค่ะ
เรายังไม่ทันดูให้ดีซะก่อนเลยว่าเขาลืมเขาเลิกกันแน่หรือยังหรือเขายังค้างๆคาๆกันอยู่เราก็เสียบเข้าไปพอดีพอเสียบเข้าไปในจังหวะนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าเออเออฉันอยากจะมีใครสักคนนึงเอามาแบบว่าช่วยแบบว่าทำให้ฉันลืมแฟนเก่าแต่สุดท้ายเขาลืมไม่ได้แล้วยังไงคะแล้วเขาก็เลยกลับไป เรื่องธรรมดาจะตายไปเพราะเรายังไม่ได้รอเวลามากพอที่จะมั่นใจไงว่าเขาจะแบบเลิกกับแฟนแน่ๆหรือยัง
อือฮึ
อีกคนนึงค่ะ แค่ห่างกันปุ๊บไปเจอคนอื่นไปเลยอ๋อก็แค่คนใจโลเลคนนึง ทุกอย่างมันก็มีเหตุมีผลในตัวของมันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพอเราไปดูหมอแล้วหมอบอกเราไม่มีคู่เราก็เลยจับมันมาว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้แน่ๆเลยซึ่ง ไม่รู้สิถ้าถามพี่นะชีวิตคนเราอะค่ะเวลาเจอปัญหาเราก็ต้องแก้ไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
แต่พอหมอดูฟันธงบอกเธอไม่มีคู่ปุ๊บฟันธงปุ๊บ
อืม
ไม่ต้องแก้อะไรแล้วหงอยหงอยใจไปใช้ชีวิตอยู่กับความทุกข์ระทมเศร้าหมองไปเรื่อยๆฉันไม่มีคู่ฉันไม่มีคู่สะกดจิตตัวเองแล้วก็คงไม่มีคู่จริงๆแหละเพราะถ้าคิดแบบนั้น
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นอีกแบบนึงอ๋อเจอครั้งนี้อ๋อคนไม่รักกันจริงเลิกกันไปโชคดีแล้วแหละเพราะไม่รักกันจริงไงไปเจอคนอ๋อเพราะว่าเราแบบรีบร้อนเกินไปนี่เองคราวหน้าใช้เวลามากกว่านี้ ก็แก้ปัญหาไปเรื่อยๆความรักก็แค่เป็นเรื่องนึงในชีวิตที่โอ้โหแต่ละคนนะคะบางคนกว่าจะไปเจอคนที่แบบใช่เป็นคนที่ตัวจริงอ่ะเขาก็ต้องเป็นแบบนี้ด้วยกันทั้งนั้นแหละไม่ใช่เจอปุ๊บแล้วได้ปั๊บเลยแบบใช่เลยก็มีไหมก็มีแต่ความรักคือเรื่องที่ไม่แน่นอนที่สุดในโลกนะ
ค่ะ อืม อืม
อย่าให้คนบางคนเอาอาชีพของเขาและความไม่ค่อยมีจรรยาพี่จะรู้สึกไม่ค่อยมีจรรยาบรรณเท่าไหร่ถ้าใครจะมาฟันธงกันแบบนี้
<chuckles> ค่ะ
นะมาทำให้แบบชีวิตเราต้องแบบเป๋ไปไปเพราะว่าก็แค่พูดโดยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรก็ได้หมอดูไม่ต้องรับผิดชอบอะไรนะคะย้ำรับตังค์แล้วก็กลับบ้านไป
<chuckles>
แค่นั้นเองจริงๆ
ค่ะ สมมตินะ หมอดูทั้งโลกบอกว่าดวงดี โอเคหมด งานดี คนรักดี แล้วเราจะไปดูเหรอ เผลอๆบางคนไม่เชื่ออีก จริงเหรอหมอ มันต้องมีปัญหาอะไรบ้างดิ นี่แหละคือความ make sense ก็คือมันต้องมีปัญหาบ้างสิชีวิต ถูกไหมล่ะคะ พอเขาทำนายว่าดีไปหมด น้องก็ไม่เชื่อ แต่พอเขาเขาทำนายว่าจะตรงนี้นะ เธอจะอกหักนะ เธอจะรักซ้อนนะ เฮ้ยจริงด้วย เห็นปะ ทั้งหมดมันบางทีมันก็อยู่ที่อุปทานเหมือนกันนะคะนะคนไม่ทักกันไปเลยก็เฉยๆสู้ทีละวันรอดทีละวันพอมีคนบอกว่าระวังนะจะเกิดอุบัติเหตุ เฮ้ยจริงด้วยแล้วอยู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุเพราะหลอนก็มีนะคะใช้สตินะน้องไอซ์ค่ะส่วนตัวหนูเชื่อเรื่องดวงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในชีวิตตอนนี้คบกับแฟนมาสามปีแล้วค่ะและหนูมีโอกาสที่ได้ไปดูหมอคนหนึ่งดูบ่อยมากจนสนิทกันหมอดูคนนี้แม่นมากนะคะพี่หนูถามเรื่องสุขภาพและก็ลองถามเล่นๆเรื่องดวงความรักคือหนูไม่เคยกล้าถามเรื่องนี้เลยอะเพราะกลัวหมอดูทักมาว่า หนูกับแฟนอะไม่ใช่เนื้อคู่กัน เส้นชีวิตไปคนละทางหนูนี่น้ำตาคลอเลยค่ะเพราะปัจจุบันหนูกับแฟนเรารักกันมากถึงขั้นวางอนาคตร่วมกันแล้วทั้งการมีลูกและการแต่งงานหมอดูพูดต่อว่าหนูกับแฟนเก่าอ่ะเป็นเนื้อคู่กันนะเอาแล้วเลิกทำไมอ่ะ
เอาเอายุ่งกันใหญ่เลยเอา
ใช่ค่ะกับคนเนี้ยไม่ใช่เอ้า ไปเลยสิคะหนูก็ยังแย้งในใจว่ามันไม่น่าจะใช่แล้วป่ะแฟนเก่าหนูนั้นน่ะติดพนันติดยาติดเกมทำร้ายร่างกายและจิตใจส่วนกับแฟนปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นคนดีนะคะกินเหล้าบ้างบุหรี่ไม่สูบเกมไม่เล่นการพนันไม่ยุ่งดีกับหนู
โอ้ โอ้
support ทุกทางมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยหนูก็แตกหักกันเพราะหมอดูคนนี้ เฮ้ยหนู พอดีเริ่มจะวางแผนแต่งงานค่ะพอได้ยินแบบนี้ก็จิตตกหมดกำลังใจมันพอจะมีไหมคะที่โดนหมอดูทักว่าไม่ใช่เนื้อคู่กันสุดท้ายได้คู่กันจนได้หนูจะได้มีกำลังใจเดินหน้าต่อกับแฟนคนนี้ค่ะ
อืมน้องไอซ์ค่ะ
อืม
แค่แบบว่า <laughs> แค่ฟังแบบว่าสิ่งที่หนูเล่ามานะ ขอโทษพี่แอบขำ
อืม
คือ นี่คือความไม่รับผิดชอบของคนเป็นหมอดูจริงๆนะ
ค่ะ
ในขณะที่แบบว่าคนคนหนึ่งนะคะกำลังเจอแบบกับคนที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยดีงามทุกประการแต่หมอดูบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วหมอดูบอกนู้นนู้นคนนั้นน่ะใช่แต่เป็นคนที่แบบทั้งติดยาติดการพนันทำลายร่างกายทุกอย่างสารพัดเลย
ค่ะ อืม
ไอเข้าใจไหมคะว่า
ค่ะ
สิ่งที่พี่พูดตั้งแต่ต้นมาว่าหมอดูคือคนที่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรค่ะ
ค่ะ
เขาพูดอะไรก็ได้แล้วเดี๋ยวเขาก็เดินจากไปรับตังค์จากหนูด้วยนะแล้วก็เดินจากไปไม่ว่าจะสนิทกันขนาดไหน เออบางทีเนาะพี่ก็ไม่อยากจะคิดร้ายไปถึงขนาดว่าหมอดูเองก็ดูอยากจะให้มันอะไรมันร้ายๆมันเกิดขึ้นเนาะเขาจะได้ดูแบบว่า มีประโยชน์อ่ะเขาจะได้ดูแบบว่าเป็นคนที่มีสปอตไลท์ฉายแสงส่องเพราะฉะนั้นหมอดูก็จะทำนายทายทักอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆที่ทำให้แบบฉันรู้สึกมีคุณค่ามากเลย
ใช่
ฉันแบบพูดแล้วแบบเธอแบบต้องฟังนะเพราะว่าฉัน เอาจริงๆวันนี้สังเกตไหมพี่เข้าไปดูในโซเชียลเนอะมันจะมีคนที่ชอบพูดอะไรประหลาดๆอ่ะ
ค่ะ
ตู้เย็นเนี่ยไม่เหมาะสำหรับการแบบแช่อาหารค้างคืนนะเพราะว่าแบบมันจะทำเป็นเชื้อโรคแล้วใครกินเข้าไปจะตายอย่างเงี้ย
<chuckles> ใช่ๆค่ะ
เอาแล้วมีตู้เย็นทำไมคะ
นั่นคือวัตถุประสงค์แรกของการสร้างตู้เย็นบนโลกนะคะอืม
เออ หรือแบบว่ากินไอ้นี่ไปโอ้ยอย่านะและล่าสุดมีอะไรคะกินชากินมากๆแล้วตายได้เขากินชากันมาจนถ้าไม่งั้นเขาตายกันหมดโลกแล้วคือนึกออกมาว่า
อ่ะ ถูก
วันนี้ค่ะต้องเข้าใจความจริงอย่างหนึ่งว่าโลกมีคนประเภทหนึ่งที่พูดอะไรก็ได้ที่จะเป็นการสร้างจุดสนใจให้กับตัวเอง
ใช่ ค่ะ
โดยไม่แคร์แล้วก็ไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นพี่อะดูทุกครั้งพี่แบบเออแล้วคนขายตู้เย็นทำไงวะ เออแล้วคนที่เขาขายชามัทฉะเขาต้องทำยังไงนะกับคนพวกนี้นึกออกปะ
แล้วแล้วส่วนถึงการน้ำร้อน
เออ
เธอใช้กาน้ำร้อนยี่ห้อนี้อยู่หรือเปล่าคือจริงๆอันนี้ใช้มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเลยอะ
อืมอืม
แล้วเขาบอกไอ้ตะกันข้างล่างเนี่ยทำให้เป็นมะเร็ง ก็คนมีตะกันเขาก็เทออกหมดอะ <laughs> ใครจะแบบว่าต้มแล้วก็กินเข้าไปละคะ
เออนะเพราะฉะนั้นไอ้คล้ายๆกันค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว ไอ้ชีวิตเป็นของหนู
อืม
คือหนูเห็นมองด้วยตาเปล่าหนูก็เห็นไงว่าใครเหมาะกันูมากกว่ากัน
ถ ก ค่ะ
คือสมมุติว่าแฟนปัจจุบันนะที่รักกันมากเนี่ยนะ ต่อให้สมมุตินะคะว่าต่อไปข้างหน้าอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วเลิกกันนะพี่ว่ามันก็ยังดีกว่า
เออกลับไปหาคนติดพนัน
เออ
ติดยาทำร้ายร่างกาย
ใช่ป่ะอันนี้มองด้วยตาเปล่ามันต้องเกี่ยวกับการทำนายอะไรทั้งสิ้นเลยโอกาสหรือแชนส์ในการที่จะไปรอด
ค่ะ
มันมีมากกว่าอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมุติต่อให้เขาดีขนาดไหนแล้วสุดท้ายมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ ก็ไม่เห็นเป็นไรไงคะอย่างน้อยที่สุดมันก็มีช่วงเวลาที่แบบ
เป็นช่วงเวลาดีๆอืม
ที่ดีงามที่เรามีความสุขและเราได้เลือกในสิ่งที่ถูกต้อง เนาะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวหรอกค่ะว่าใช่เนื้อคู่หรือไม่ใช่ถามจริงไอ้หนูเอาอะไรมาเชื่อล่ะ
อืมค่ะแล้วดูนะหมอดูแบบนี้เยอะมากและยิ่งในโซเชียลนะคะตอนนี้เขามีการวิจัยอันนึงน่าสนใจโซเชียลมักจะพยายามแชร์อะไรก็ตามที่ดูเป็นหายนะ
อืม
เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ดูเป็นหายนะสารเคมีในสมองคือโดปามีนจะหลั่งรุนมารุนแรงมากและมันจะทำให้เราเชื่อสิ่งนั้นมากกว่าการพูดจาในเรื่องเรื่องดีๆ พี่ไม่อยากให้หนูเป็นเหยื่อการตลาดแบบนั้น ถ้าหนูบังเอิญเขาบอกว่าคนที่ดีคนนี้ไม่ใช่คู่นะ คนเก่าอ่ะใช่ แล้วหนูจะกลับไปหาล่ะคะไปโดนตีเหรอคะไปโดนทำร้ายร่างกายเจอเขาติดพนันเจอเขาติดยาและน้องน้องบอกว่าหนูต้องสู้ต่อไปค่ะเพราะคนนี้คือเนื้อคู่
อืม
เออชีวิตหนูไม่ควรเจออะไรดีๆหรอคะถึงมีเนื้อคู่เป็นคนติดยาคิดดีๆค่ะวันนี้หลายๆคำถามที่ส่งเข้ามาพี่เข้าใจนะคือพี่ก็ไม่ได้อยากจะไปแบบพี่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่ได้ลบหลู่แต่อยากให้น้องใช้วิธีการของหมอดูและนอกจากหมอจะดูช่วยดูตัวเองด้วยอย่างน้อยมันประกอบกันได้อย่าเสียสติเพียงเพราะคำทำนายที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจริงหรือไม่จริงแต่น้องเอาชีวิตของน้องไปเสี่ยงเลิกกับแฟนเลยดีกว่าแฟนดีขนาดไหนก็ตามดวงไม่ใช่คู่ น้องคะคนเรานะรักกันมากที่สุดเกลียดกันมากที่สุดวันหนึ่งก็จากกันถ้าวันนี้เจอคนที่ดีรักษากันและกันเอาไว้อย่างดีที่สุดจบแค่นี้
อืม
อืม
พี่ไม่ได้ลบหลู่หมอดูค่ะแต่พี่ พูดถึงเรื่องจรรยาบรรณของหมอดูมาตั้งแต่ต้นเนาะ
ค่ะ
ไม่ว่าอาชีพอะไรค่ะเราไม่ควรมีสิทธิ์ ที่จะไปชี้เป็นชี้ตายในชีวิตของคนอื่นหรือไปตัดสินชีวิตของคนอื่นว่าต้องทำอย่างนี้สิต้องทำอย่างนั้นสิคนนี้ใช่คนนี้ไม่ใช่เขาไม่ใช่ผู้วิเศษเขาเป็นหมอดูเท่านั้นเองงั้นไม่ว่าแบบพื้นดวงดวงชะตา หมอดูบางคนบอกว่าเป็นสแตทเนาะเป็นเรื่องของการสถิติอะไรทุกอย่างมันพลาดได้หมดแหละค่ะมันไม่มีอะไรที่แบบถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เพราะฉะนั้นเอาจริงๆแล้วในความเป็นหมอดูก็ไม่ควรฟันธงว่าเขาจะสามารถพูดอะไรแล้วมันจะถูกต้องไปหมดอย่างที่บอกถ้าวันนี้หนูเดินไปหาหมอดูสักคนหนึ่งที่เขาก็ยัง
ค่ะ อืม ใช่
ต้องดูดูหมอแล้วเอาตังค์จากหนูอะ แล้วก็ยังแบบ
<chuckles>
ชีวิตก็ยังดูแบบปกติธรรมดา พี่ฟันธงค่ะว่าเขาต้องไม่เก่งพอถ้าเขาเก่งขนาดที่บอกได้เลยว่าชีวิตใครจะเป็นยังไง
ค่ะ
โอ้ป่านนี้เขาต้องรวยมากเขาต้องเลิศมากเขาต้องเป็นเจ้าโลกเขาต้องแบบว่าครอบครองแบบประเทศนี้ได้เพราะเป็นคนที่พูดอะไรก็ได้อะพี่อ้อยใช่หมดเลยอะโอ้เขาต้องไม่เป็นแค่นี้แน่นอน
ค่ะ ใช่ ถูกต้องไปหมด ค่ะ และหมอดูหลายๆคนเข้าคุกค่ะ
นะ
ก็เลยมีคนตั้งคำถามว่าไม่เคยดูดวงตัวเองเหรอว่าที่สุดแล้วจะจบลงยังไงนะคะ มีสติ มีสติกับทุกหัวใจนะคะ นี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ค่ะ เรายังมีอีกหนึ่งพอดแคสต์นะคะ นั่นคือพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว อันนั้นก็เป็นพอดแคสต์อีกอันหนึ่งที่มีเจ้าของเรื่องมานั่งคุยให้ฟังด้วยว่าเรื่องราวของเขาที่เขาเจอเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เข้าไป search ใน Apple Podcast หรือในแอป Podcast ที่มี แล้ว search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว เอาชนะดวงให้ได้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode นี้แล้ว ใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะ ทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ